ตอนนี้ผมกำลังจะไปเขียนแบบ งานโลหะในคอมพิวเตอร์ แต่ ที่บ้านให้มาสอนหลาน โอเคครับ วันนี้ปูพื้นฐานกันก่อน ให้วาด sample เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นแบบพื้นฐานจริงๆทำอันเดียวเลยอิม
โอ้ต่างไม่ต่าง
เนี่ยทำไปอยู่อันเดียวเลยพอได้อันนี้ กึ่งกลางกับกึ่งกลาง เฮ้ย ม
มันีไม่เหมือน
ทีทักษะในด้านศิลปะไหมเนี่ย กึ่งกลางมันอยู่ตรงไหน ลองกากบาทมันดูที่มันเท่ากันไหมปลายแหลมก็อยู่ตรงกลาง ไม่ต้องออกมามาก นิดเดียว นิดเดียว มันเป็นแบบว่ากระจับปากตรงกลางโอเคไหมนิดเดียว ยังลบมี ไม่ต้องกลัววาดไปเลย ยังลบมี เอาวาดไป นิดเดียว สูตรของปากคืออะไร ตรงกลางต้องเข้มที่สุดใช่ไหม แสงเข้ากี่จุด ฮะ
สาม
5จุดใช่ไหม นี่1 3เนี่ยคือแสงจุดที่สูงที่สุดมันต้องขาว จุดที่ ดำที่สุดมันต้องดำจุดที่ไม่โดนแสงมันต้องดำโอเคไหมจำไว้ว่านี่แสงเข้าโอเค ใช้กับชีวิตประจำวันได้เลย ตรงไหนขาวคือแสงเข้าก่อนเสมอ เราจะแรงเงาให้น้อยทำตามขั้นตอนไปบีม
ทำไม
เนี่ยดูเนี่ยครูอาเขียนขั้นตอนไปแล้ว เฮ้ยไม่ต้องนี่อิมก็ไปอย่างนี้เลย นี่ก็เมคแสงเมคแสงเมคแสง เมคแสง แล้วอิมก็เริ่มแรงเงาเลยเนี่ยรูปตอนนี้อายังไม่บังคับเรื่องแรงเงา อิมก็วนๆเหมือนระบายสีไม้ให้เนียนๆโอเคไหมเนี่ยทำตามขั้นตอนเนี่ยระบายไป เนี่ยพอได้ปากบนก็มาระบายปากล่างโอเคไหมอ่ะ ทำไป เฮ้ยอย่าบอกว่าอะไรเข้าไปไงบอกว่าเราก็แค่เว้นไม่ต้องซีเรียสกับมันแค่เรา
จะวนเหรอ
แรงเงาไม่โดนวงกลมโอเคไหม อ่ะเร็วอาคอยอยู่ต้องไปเขียนแบบในคอมอีก
อะไรคือเร็วเงา ทำไงอ่ะ
เอานี่ไงวน3นี่อาทำให้ดู
ต้องดูจะเข้า
เนี่ย วนนี่เนี่ยคิดไม่ออกก็วนไปให้เนียนเนี่ยฮะเนียนไหม วนไปตามแบบฝึกแล้ว เบาๆเบาๆ จำไว้เสมอถ้าเกิดเข้มมามันนี่ดูนี่อิมเข้ม ลบมันออกไหมไม่ออกแต่ถ้าเกิดเบาอ่ะ ออกไหม ออกอยากเข้มเท่าไหร่เบานี่อิมดูเบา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 ยิ่งเบาทับกันเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเข้มแถมลบออกอีกโอเคไหมเบาไปเรื่อยๆมันจะเข้มเองโอเค คอยดูงานอยู่ ดีค่อยๆทำไป คิดถึงหลักปากความเป็นจริงด้วยเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ปากเนี่ย เป็นรูปทรงอย่างนี้ นี่ใช่ไหมมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมมันเหมือนเม็ดข้าวใช่ไหมถ้าเกิดรวมๆมันเหมือนเม็ดข้าวใช่ไหม อิมก็อย่าเลย ทำไปให้มีความสุข อยากให้ดูดิฝีมือเราทำสวยขนาดนี้ อยากต่อยอดไปไหมเป็นจมูกไปปากไหมแต่ก่อนไปอาจจะต้องให้ทำรูปทรงง่ายๆก่อน อย่างลบเนี่ยอย่างลบเนี่ย รูปมันนี่ นี่เห็นไหมรูปแต่งให้ปากมันสวยๆเราแต่งตัวไปเรารู้จักความสวยเราก็แต่งมันโอเคไหม
เดี๋ยวพี่โลวงกลม
ทำไป เนี่ยตัวอย่างอยู่นี่ปากที่สำเร็จอยู่นี่ดูดิรูปทรงเขาเป็นยังไง รูปไป ข้างบนนะปล่อยมันปล่อยว่างๆกันเนี่ยเห็นอาไหมปล่อยว่างๆเลยก็ได้ ทำปากล่างเลยทำขั้นตอนที่4เลยไม่ต้องจริงจัง เบี้ยวเวอร์ช่างมัน
ขั้นตอนที่สองสี่คือไง ระบายข้างล่างเหรอ
นี่ไงนี่ด้านล่างไงให้ดูนี่ดูใต้ปากนี่ปากเราห้อยมันจะมีเงาใต้ปากโอเคไหมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะทำให้ปากล่างเราห้อย ขีดเส้นตรงก่อนไหมขีดเส้นตรงแล้วก็ค่อยลูบโอเคไหม ดูดิแค่นี้ก็เป็นปากละนะ ง่ายไหม
มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลย
ก็เราวาดเนี่ยเราวาดปากแต่ประหลาดไงเราอยากวาดปากคนเราก็เน้นให้สวย เนี่ยสูตรวาดปากแล้วพอทำเสร็จแล้วก็มาเน้นตรงกลางให้เข้มโอเคให้น้ำหนักมันแบบเนียนๆหน่อยได้ไหมเป็นเนื้อคนเนียนๆหน่อยได้ไหม
ผมตาปาก ไม่มี
เนี่ยให้มันเนียนๆหน่อยได้ไหม เนี่ยพอมันเนียนแล้วมันจะเป็นเนื้อใช่ไหม ปากถ้าเกิดเรายิ่งทำเป็นแกนอ่ะ มันจะยิ่งเหมือนคนแก่โอเคไหมแต่ถ้าเกิดเราทำเนียนมันจะยิ่งอายุน้อยโอเค พอเราทำเสร็จแล้วเราก็มาเน้นตรงกลางเน้นตรงกลางให้เข้มเลยเนี่ยเห็นไหมสูตรของปากหัวใจหลักคือ เน้นตรงกลางเฮ้ยไม่ขีดอย่างนั้นถ้าเกิดขีดทีเดียวมันจะเป็นหุ่นยนต์ขีดหลายๆทีขีดหลายๆทีเนี่ยมันจะนุ่มเห็นไหมมันจะนุ่มมันจะเป็นธรรมชาติโอเคไหม
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์
ทำอย่างนี้อีก4ปากแล้ว เนี่ยไม่เห็นตรงกลางไหมแล้วเราก็เอาน้ำหนักนุ่มที่สุดมาลูบเบาๆเนี่ยปากล่างเพราะสูตรของปากคือปากบนต้องเข้มกว่าปากล่างใช่ไหม แต่ห้ามติดตรงนี้นะเอ็มดูห้ามติดตรงนี้ตรงนี้เข้มที่สุดเลยเนี่ยตรงนี้ให้เข้มที่สุดเลยมันปากมันจะโดดขึ้นมาเห็นไหมเอ็มดูเข้มที่สุดปากมันโดดขึ้นมาไหม
ข้างล่าง
ที่เน้นคือปากตรงกลางให้เข้มแล้วก็ตรงแล้วก็ปากล่างให้เข้มตรงนี้โอเคไหมที่ต้องเน้น นี่อาชี้อะเข้ม อย่ามีสูตร
เอ๊ะทำไมหนูทำอย่างเงี้ย มันเล็กมากเลย
ทำไปให้มีความสุขในดูแบบฝึกคิดว่าสวยที่สุดอาไม่บอกแล้วอันนี้ปากแรกรู้กันแล้ว
ว้าว
อาจะคอยดูตอนจบอาหยุดอัดละ ทำไปให้ดีเฮ้ยอิมดูนี่ ถ้าเส้นมันไม่ตรงลูบไปลูบมาเนี่ยดู ลูบไปลูบมามันก็จะตรงเองเส้นที่เข้มกว่ามันก็จะลบเส้นที่อ่อนกว่าแล้วเราก็ใช้ยางลบมาแต่งโอเคไหม อย่าไม่แบบไปขีดตืดตืดตืดลูบเร็วๆเลยเนี่ยมันจะตรงเองหากขนาดเบี้ยวลูบไปลูบมาแม่งตรงเฉยเลยเห็นไหม เขาเรียกว่าการสเก็ตเร็วโอเคไหมเอาเส้นที่เข้มกว่ามาลบเส้นที่อ่อนกว่า อ่ะเร็วสู้
อ่ะแล้วของหนูทำไม
สู้สู้ๆอ่ะหยุดอ่านละ ลูบไปลูบมาเอียงสมุดด้วยก็ได้ ตอนนี้ยังเด็กอยู่เอียงได้ให้เอียงแต่ถ้าเกิดเราวาดบ้านอย่างเงี้ยบ้านเอียงได้ไหมอิม ต้องคำนึงด้วยเราต้องหัดมือด้วย วันนี้เป็นวันปรับพื้นเฮ้ยบอกให้นูนหน่อยเดียวไงนูนนิดเดียว ไหนไหนดูปากอาดิใครมันจะแหลมอย่างนั้นวะฮะมันจะนูนนิดเดียวเว้ย ไป อ่ะไปทำนี่ แสงเข้าแล้วก็เมคเฮ้ยไม่ต้องเข้มดิ บอกว่าอย่ากดถ้าเกิดกดมันไม่ออกไงที่สอนตรงเนี้ยเบาแล้วค่อยลูบมันไปมันก็จะเข้ม อ้าว หยุดอ่านแล้วยาวแล้ว โอเคครับ <laughs> จะเขียนแบบแหวน นิ้วนางแล้ว แม่บอกให้มาสอนหลานโอเคครับ เดี๋ยวมาดูปากเจะอิ่มกันอีก4 ปากโอเคครับ เฮ้ยดูดิไอ้วงกลมเนี่ยมันห่างอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคนปากอย่างงี้ดิ เอาใกล้ๆกันหน่อยดิเอาพอดีพอดีเล็กๆหน่อยก็ได้ ทำไป สู้ๆ ก็ใกล้กันเกินเหมือน เอ้ยอิมทำดีๆดิ ไอ้เจ้าอิม อ่ะประมาณนี้อ่ะรูป นี่เดือสำเร็จ ก็จะหยุดอ่านอ่ะ เนี้ยพอดีพอดีเอาพวกนี้เป็นหลักโอเคไหมดูแบบเยอะๆอิมทำเยอะๆเดี๋ยวก็ชำนาญ แบบ คลี่คลายให้สูตรง่ายที่สุดละโอ้โหวาดปากเหมือนจริงอะไรเงี้ยคลี่คลายให้เด็กๆทำได้ละ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอายางลบมาจี้ๆให้เข้ารูปโอเคไหมโค้งสวยๆทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วยางลบมาแต่ง ทำไงใต้ปากเฮ้ยคิดถึงหลักความเป็นจริงเนี่ยดูแบบเยอะๆดูแบบเยอะๆมันอยู่ประมาณไหนถ้าเกิดปากเราขนาดเนี้ยมันจะอยู่ประมาณไหน ลูบไป เห็นไหมลูบไปลูบมามันก็จะตรงเองโอเคไหม ใช้ตลอดชีวิตเลยนะเส้นเนี้ย ไม่ขีดตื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 ดมันก็ไม่ตรงอะดิ เส้นเนี้ยมันจะทำให้เราวาดได้เร็วขึ้นด้วย อ่ะ เริ่มเป็นปากแล้วใช่ไหม สูตรว่าไงปากบนต้องเข้มกว่าปากล่างเส้นตรงกลางกับเส้นใต้ปากต้องเข้มเลยอ่ะเส้นตรงกลางกับเส้นใต้ปากเข้มเลย
เนี่ยนะคะ
เนี่ยดูดีนะผมเข้มนะฮะ
อันนี้คือตรงกลาง
อันนี้คือใต้ปากเฮ้ยนี่ดินี่ เริ่มเข้าใจละเดี๋ยวอันที่สามที่สี่คงได้เร็วกว่านี้นะ ลูบไปลูบมาให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ ลูบให้มันนุ่มๆอ่ะ อันอยากให้มันเป็นก้านลูบให้มันนุ่มๆอ่ะลูบให้มันนุ่มๆหมุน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 ไปให้มันใหญ่ๆนุ่มๆอ่ะ ลูบเหมือนระบายสีไม้อ่ะ ให้มันใหญ่ๆให้มันนุ่มๆอ่ะวนหมุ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 นก็ได้หมุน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 ให้มันนุ่มๆ แล้วก็ใต้ปาก หมุนหมุนหมุนหน่อย ฮะเป็นปากไหมพอได้อย่างนี้เสร็จอิมพอเบาๆเบาๆมันเนี่ยตรงนี้แข็ง
ไม่เหมือนปากเลย
อิมรูปมากไปไอ้เจ้าอิม เนี่ยหมุนหมุนให้มันบางๆเนี่ยโอเคไหม แล้วก็เอายางลบเนี่ยมาจี้เนี่ยดูยางลบมาจี้ให้สวย โอเค เอายางลบมาจี้
ได้
แต่งดิแต่งดิแต่งให้สวยดิหยุดอัดละเราได้ทำท่าปากอาจะปล่อยแล้ว เล่นโทรศัพท์มากไอ้เจ้าอิม เดี๋ยวผมจะไปเขียนแบบเดี๋ยวมาดูแบบ 3D ผมกัน คอยเตาคอยเบ้าหลอมทอง สอนหลานไง ให้ซึมซับกับศิลปะกันฮะ เฮ้ยดินสอแม่งวาดให้มีชีวิตได้ไงวะอะไรเงี้ยทีแรกจะให้วาดตา แต่ก็กลัวจะยากไปดูแล้วไม่มีทักษะศิลปะเลย เดี๋ยวทำอันนี้แล้วก็จะไปเลขาคณิต ต่อไปเป็นเลขาคณิตพวกเนี้ย
อ้าว หนูจะเพ่ง
เนี่ยรูปเนี่ยวนๆก็ได้เนี่ยวนๆก็ได้วนๆให้เนียนๆอ่ะ
จะเพ่งหนูจะหนี
เนี่ยอาต้องเสียสละเวลาเอ้าแค่นี้ก็เป็นปากแล้วใช่ไหม
ไม่เหมือน
เป็นปากแล้ว
มันเหมือนปีศาจ
ก็ปากเราเองอ่ะ เอาแล้วทำปากที่สามแล้ว
เนี่ยอันนี้แค่นี้
จะไปใกล้กันนี้ทำไมล่ะ มันเป็นสูตรเอาไว้ดูนี่ตรงนี้ โอเคครับปากที่สามอย่ามาดูปากเจ้าอิมกันจะพยายามไม่บอกอ่ะ อิมดูปากที่เสร็จแล้วเยอะๆนะ อาไม่บอกละปล่อยละตอนนี้เดี๋ยวมาตรวจกันตอนท้ายโอเคครับสู่สวนอาหาร9เหรียญครับ สอนเสร็จไปเขียนแบบ 3D กัน เล่นโทรศัพท์มากไอ้เจ้าอิม
นี่ไงนูนแค่นี้ ก็ยังน้อยบอกว่า
ดูแบบไม่บอกแล้วดูแบบเอาเองอิมดูแบบเอาเองนะดูแบบเอาเองนี่ฮะมันก็แค่ง่ายๆนูนขนาดไหนโอเคไหมหยุดละ
จะได้สองนี่
สอนกับภูเขา <laughs> เนี่ยบ้านผมถ้าเกิดสอนอยู่ข้างนอกข้างในเป็นโรงนวดไปแล้วนวดแผนไทยของป้านะครับ สอนพิเศษจะสอนข้างนอกที่สวนหาดเก้าเหรียญนะครับ มาครั้งนี้ฟันหล่อนะเด็ก <laughs> รถชนครับ
นูมปากไม่ใช่เหรอ
หลานผมไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหนตอนนี้เหลืออีก2ปากผมจะปล่อยให้ไปเล่นโทรศัพท์ละ โอเคครับผมก็จะไปเขียนทีดีแล้วตอนนี้ได้ ปากที่4แล้วเฮ้ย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 กี่ปากแล้วเนี่ย
เอ้ยสี่ไม่ใช่เหรออันนี้หนูเขียนเลขห้า
ปากสุดท้ายขอสวยๆหน่อยแบบ เฮ้ย บอกว่าไงมันไม่ปากคนมันไม่แหลมขนาดนี้ตั้งสติหน่อยถ้าเกิดไม่ได้นี่ไม่ปล่อยเลยนะ
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูวาดอยู่ หนู
ทำให้เหมือนมีชีวิตที่สุดโอเคไหม เนี่ยแบบมีอยู่เต็มเลยไอ้ทีม ปากสุดท้ายแล้วเอาแล้วอายไปกินข้าวอายกินยาแล้วเดี๋ยวไปเขียนทีดีแล้ว อันนี้แค่ <laughs> sample การเรียนวันแรกนะ แต่เด็กก็ อาจจะไม่ได้ชอบศิลปะมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เด็กบางคน ชอบนี่หัวไปเร็วมากเลย ผมก็ไม่อยากจะเคี่ยวเข็นใครไม่ชอบศิลปะ เพราะว่าศิลปะทำด้วยความสุขไง โอเคครับผม สอนอยู่สวนหายเก้าเหรียญนะอยู่ผมไปเขียนทีดีแล้วสอนหลานอยู่ครับ อันนี้ผมก็ถ้าเกิดตั้งใจอ่ะ ท่องในสูตรที่อาให้ไปแล้วก็ทำตามอ่ะ มันก็ได้อิม เหมือนเราโดนบังคับมาเรียนนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทำตามสูตรอิม ปากสุดท้ายแล้วอ่ะ สู้หน่อย สุดท้ายแล้วอ่ะ ทำตามสูตร จำสูตรได้แล้ว มันยังไม่สวยเดี๋ยวยังลบมาแต่งได้โอเคไหม เหมือนระบายสีไม้ไม่เส้นไม่แข็งขนาดนั้นอิม เหมือนระบายสีไม้ให้มันเนียนๆอ่ะเนี่ยอิมดู ให้มันเนียนๆเนียนๆอ่ะให้มันเป็นเนื้อคนอ่ะหมุนหมุนให้มันเป็นเนื้อคน เฮ้ย ทำมือเบาๆดิถ้าเกิดจับใกล้มันจะแข็งลองจับห่างๆดิมือเบาลงไหมนุ่มขึ้นไหม จับไกลๆถ้าเกิดควบคุมมือไม่ได้จับไกลๆโอเคอิม แต่ง
ลบเขียนใหม่หมด
แล้วลูบเนื้อใหม่ให้มันนุ่มๆจับมาห่างๆโอเคไหมลูบเนื้อใหม่ แล้วเราก็มาเน้นตรงกลางปากใหม่โอเคไหม ดูแบบเยอะๆดูแบบเยอะๆสู้ๆทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว
ตรงกลางพี่โน้ตบอกว่าเขียนนี้
เชื่อในสูตรอ่ะลองไหนลองดิที่เรียนมาทำตาม ไม่ช่วยละ
แล้วก็
นิดเดียวไปดีกาอีกอะ เอาอาไปกินข้าวก่อนเลย เอาใหม่ดิ เอาใหม่เลยตั้งใจคราวนี้อาไม่อยู่แล้ว อ่ะ นี่นะดูนี่นะดูปากนะ เอาคอยอยู่อาไปกินข้าวแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูงานเจ้าอิมกันนะ ปรับพื้นฐานวันแรก <laughs> ให้วาดปากแบบง่ายๆแล้วไปจะเป็นเลขาคณิตเป็นแสงเงาไว้นะเจ้าอิม นี้ปากที่เขาทำเองผมไม่ได้จี้ อิม ปากบนสูตรของปากคือ ปากบนต้อง
เข้ม
กว่า
ปากล่าง
เยี่ยม ถูกต้อง แล้วเส้นกลางปากต้องทำไม
เข้ม
เส้นใต้ปากต้องทำไม
เข้ม
โอเคแสงเข้ากี่จุดปาก
5.5
อันนี้แสงเข้ากี่จุดแล้วเนี่ย ฮะ
5 2 2
มีแค่สองเองทำไมไม่ใช้ยังลบจี้ออกเอาไปเอายังลบจี้ออกปากบน
จริงเหรอ
แต่หลักความจริงๆอ่ะปากคนเรามันใหญ่ขนาดนี้แล้วปากบนมันจะเล็กแค่นี้ไงฮะ อาไปจี้รู้ อาแค่อยากให้เราจำสูตรได้แล้วเราจะได้ไปวาดได้เองอาไปแต่งปากบนแล้วค่อยมาส่งอาใหม่ อาไปแต่ง
เลยทำไม
อากินข้าวอยู่ โอเค จำสูตรได้ก็วาดได้แล้วคราวนี้ไปชอบดาราคนไหนก็ลองวาดปากดาราคนนั้นดูโอเคไหม แล้วลองใช้ดู ชอบไหนเฮ้ยคนนี้หล่อดีว่ะคนนี้สวยดีว่ะก็ไปลองดูโอเคไหม มันจะทำให้เราตั้งใจวาดมากขึ้นด้วยเอาอากินข้าวกันกินข้าวกันนะทุกคน เจ้าของร้าน อาหารตามสั่งครับผมไม่ได้เอาตู้พักมาผมไม่ได้เขียนทีดีแม่เรียกมาอาบน้ำด้วย
อย่างเงี้ยนะ ตึง
ไม่อยากแก้ให้เลย เนี่ยทำไมเนี่ยเราก็ใช้เหลี่ยมยังลบเนี่ยจี้นะเหลี่ยมยิ่งหันยิ่งปรับเหลี่ยมปุ๊บ มันก็จะได้ปลายแหลมเห็นไหม จี้เข้าไป รู้ไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้หรือไม่ได้ชอบด้านนี้ มันก็เหมือนท่องสูตรคูณไม่จำเป็นต้องถนัดไม่จำเป็นต้องอะไร แก้ให้หน่อย ยังมันต่อมา ปากคนเราถ้าเกิดปากล่างใหญ่ขนาดนี้ปากบนเลยมันไปปิดเดียวมันก็ต้องยาวมันก็ต้อง ใหญ่เห็นไหมให้มันสมดุลกันด้วย เดี๋ยวจะเริ่มเรียนเลขาคณิตพื้นฐานแล้วก็จะเริ่ม เรียน composition จัดภาพแล้วโอเคไหม อิมดูเนี่ยสมดุลพอสมดุลกันแล้วดูดีไหม เดี๋ยวอาให้ อยากให้ปากดูดีกว่านี้อีกไหมดูนี่เวลาวาดรูปดูนะปากธรรมดาใช่ไหมไหนเราลองใส่จุดสองจุดไปดิ รู้สึกว่าปากอมยิ้มไหมรู้สึกอมยิ้มไหม ถ้าเกิดวาดปากที่อาให้ไปแล้วก็ใส่สองจุดอย่างนี้ปากจะอมยิ้มทันทีเลยเห็นไหม จะทำให้งานดูดีขึ้นโอเคไหม ไปหัดวาดปากหัดวาดรูปดาราอะไรอย่างเงี้ย ได้สูตรปากแล้ว เอา เลิกเรียนใครหัวหน้าห้องบอก นักเรียนเร็วเร็ว เรียนแล้วก็ฮะหวัดดีก็ยังไม่ได้หวัดดีเอาทำไงใครหัวหน้าห้อง นักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดเอาพูด ฟันก็ห่างยิ้มบ่อย นักเรียนทั้งหมด พูดแล้วอาจจะกินข้าวจะไปเขียนทีดีนี่
นักเรียน
นักเรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมด
ทำความเคารพ
ทำความเคารพ
พูดว่าไง
คุณ
ถ้าเกิดสวัสดีจะเรียนกันต่ออีกชั่วโมงไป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 อยากไปไหนไปเลย
สวัสดี
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรียนเรื่องเลขาคณิต
ไม่เอาจะว่าค่ะ
ลืมเรื่องสูตร
จะว่าค่ะ
ลืมเรื่องสูตรพรุ่งนี้เรียนกันใหม่ เด็กที่สนใจเรียน ไม่ใช่ <laughs> เด็กที่มาเรียนนี่แบบสนใจโอ้โหสอนหลานตัวเองนี่แม่งยากเย็นอะไรอย่างนี้ไหม <laughs> ฮะ วางไว้นั่นนะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะด้วยนะ พรุ่งนี้เจอกันอีกไอ้เจ้าอิม สอนหลานตัวเองมันยากเย็นจังเลยวะ ก็เนี่ย แต่พวก portrait มันเป็น เหมือนวาดยากก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นแค่ สูตรวิทย์คณิตท่องสูตรได้แล้วก็ไปฝึกฝน ฮะ ตรงเนี้ยเอาม้าวางที่เดิมด้วยเอารูปปั้นม้า ผมหยุดอัดแล้วกินข้าวก่อนจะไปลุยดีกัน
อันไหนคือรูปปั้นม้า